สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับร้าน PS Motor ร้านรถมือ สอง คุณภาพดี ราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องย้อมแมว มีบริการหลังการขายโดยช่างมีประสบการณ์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Honda PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เป็นรถ automatic ระดับพรีเมียมในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งทาง เอ พี Honda เนี้ยได้ใส่ลูกเล่นมาหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ อี เอส พี ระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบบ Combine Brake หรือแม้แต่กระทั่งระบบ Idling Stop นะครับ ซึ่งระบบเหล่านี้ทั้งหมดเนี้ยช่วยในการเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ ประหยัดน้ำมัน และแถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ช่วงหน้าของตัวรถกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบแบบไฟ Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หรือว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟหรี่ก็จะเป็นระบบไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ โอเค ตัวโช้คของคันนี้นะครับ จะเป็นโช้คแบบเอ่อ telescopic เป็นล้อหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นล้อหลังจะเป็นแบบ unit swing นะครับ ข้อดีของโช้คแบบ telescopic ก็คือหาซื้อง่ายตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงอีกด้วยนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับ ทั้งสองข้างเลยทั้งแม็กหน้าและแม็กหลังเลยนะครับ ขนาดของยางนะครับก็คือ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ถ้าเป็นยางหน้านะครับ ระบบเบรกนะครับจะเป็น เอ่อ ดิสเบรกหน้า ดรัมเบรกหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไล่ไปดูกันที่จุดต่อไปกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเรือนไมล์ของเจ้า PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวบอกรอบความเร็วนะครับ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็ โอ ดี โอ นะครับ หรือว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ปกติให้มา แล้วก็ ไฟแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีบอกให้ระบบเอ่อถ้ามีปัญหาขัดข้องนะครับ ก็จะบอกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบระบบ idling stop นะครับ ก็จะมีไว้ตรงนี้แค่นั้นเอง โอเค ตัวนี้นะครับจะมีกล่องเก็บของด้วยนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ เรากดทีหนึ่งก็จะเปิดออกมานะครับ นี่ แล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถชาร์จได้นะครับ นี่เปิดมาสามารถชาร์จได้ แต่ว่าต้อง ต้องมีตัวอะแดปเตอร์เสียบด้วยนะครับ เรียบร้อยโอเค จุดต่อไปนะครับก็คือตัวเนี้ย จะเป็นระบบแบบเตาแก๊สแล้วนะครับ จะไม่ใช่ระบบแบบว่าเสียบกุญแจธรรมดานะครับ ก็เตาแก๊สก็สามารถปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดปิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือ เวลาเปิดถังน้ำมันนะครับ จะเปิดยังไง ก็คือมา หมุนที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่า seat and fuel นะครับ แล้วเราก็กดที่ตรง fuel ขึ้นนี้ครับ ถังน้ำมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ โอเค แต่ถ้าเราจะเปิดเอ่อเป็น เป็นตัวนี้นะครับ เป็นเบาะรองนั่งนะครับ ก็ต้องกดที่ตัวนี้นะครับ นี่ เบาะตัวนี้นะครับสามารถเอ่อค้างไว้อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าสะดวกในการเอาเอาสัมภาระเข้าสัมภาระออกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่หมวกกันน็อกหนึ่งใบ เต็มเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใส่ของได้ตรงนี้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อขูดเลขคอเลขเครื่องนะครับ อันนี้ผมขูดไว้เผื่อเผื่อเวลาโอนนะครับ โอเค นี่นะครับ ผมมาให้ดูภายใน สวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดต่อไปกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น unit swing นะครับ เป็นโช้คหลังนะครับ แล้วก็มี swing arm ตัวนี้นะครับ เอ่อหม้อกรองตัวนี้ครับจะเป็นหม้อกรองแบบน้ำนะครับ ข้อดีของหม้อกรองแบบน้ำเนี่ยก็คือสามารถเอ่อ รถเนี่ยสามารถขับในระยะทางที่ไกลๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องพักเบรกในเวลานานๆ เพราะว่าการระบายความร้อนแบบน้ำเนี่ยจะดีกว่าการระบายความร้อนแบบแบบอากาศนะครับ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับ ขนาดของยางนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบขอบสิบสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดสีรอบๆคันกันดีกว่านะครับ ว่าชุดสีรอบๆคันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ไม่มีรอยล้มชนหนักเลยนะครับ สวยมากๆ เนียนมากๆเลย สวยนะครับ คันนี้เนี่ยผมตั้งใจบิวมากๆเลยนะครับ เป็นรถที่สวยมากๆเลย ไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ กดสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บิดทีรถมาเลยนะครับ เครื่องค่อนข้างปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงปกติหรือเปล่า นี่ครับติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับติดปกติ นี่นะครับติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่ติดปกตินะครับ โอเค แตรนะครับ ติดปกติ ไฟสูงต่ำนะครับ ติดปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องสักครู่นะครับ โอเคเรามาเปิดราคาของเจ้ารถตัวรถ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้กันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับเฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะแถมโปรโมชั่นไปเลยห้าอย่างนะครับจะมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับก็คือฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะครับก็คือทั้งหมดเนี้ยท่านไม่ต้องออกเลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับต่อภาษีต่อพรบแล้วก็โอนให้เรียกท่านเรียบร้อยเลยนะครับ ข้อสองนะครับเดี๋ยวผมจะแถมหมวกกันน็อกให้ท่านด้วยนะครับสักครู่นะครับหมวกนี้ นี่นะครับหมวกแบบนี้นะครับก็คือ นี่สีดำแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ตา พี เอส แบบนี้ด้วยนะครับก็คือจะแถมให้ท่านไปเลยนะครับอีกหนึ่งใบพร้อมกับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตั้งไว้ก่อน แล้วก็ข้อสามนะครับก็คือส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับที่เป็นปริมณฑลหรือว่าอยู่ในกรุงเทพนะครับก็คือผมจะส่งฟรีหมดเลยนะครับท่านไม่ต้องเสีย น้ำมันขับมาขับรถมาที่นี่เลยนะครับก็คือจะส่งฟรีให้เรียบร้อยเลยนะครับ ข้อสี่นะครับก็คือผมมีบริการหลังการขายด้วยนะครับถ้ารถคันนี้ ภายในสามเดือนอ่ะถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่อง ถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายมีปัญหาเรื่องระบบไฟ มีปัญหาเรื่องอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับผมรับประกันสามเดือนนะครับเข้ามาซ่อมที่ร้านผมฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับก็คือ ผมจะแถมเงินให้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับคือใครซื้อรถคันนี้เนี่ยผมจะแถมเงินให้อีก หนึ่งพัน บาทเลย ใครใครแนะนำคนมาซื้อรถที่ร้านผมหรือว่าเอ่อซื้อรถคันนี้เนี่ยหรือว่าซื้อรถคันอื่นๆในร้านผมเนี่ยผมก็จะแถมไปเลยอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคนะเพื่อนๆงั้นเท่างั้นคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย